มีข่าวดีเหรอวันเนี้ยใหม่บอกดี
ใหม่บอกมีข่าวดี ออกซิงเกิลใหม่
มีข่าวดีมีข่าวดีมาประกาศ
เอาพี่เต๋อวางแผนว่าเราคุกเข่าขอแต่งงานเขายังไงบ้าง
เออ
อันนี้เริ่มอะไรยัง
เอาเริ่มจากนี้ก่อนเคลียร์ก่อนแหวนอันนี้คือยังไงฮะ
วันนี้ของน้องเขา
อ๋อ
แต่เม็ดมันใหญ่มากเลยนะพี่เต๋อหนักใจมาถ้าอนาคตมันจะต้องใหญ่กว่านี้
เหงื่อตกเลยอ่ะ
อันนี้คือพี่ใหม่ซื้อให้ตัวเองตอน
เหงื่อแตก ซื้อให้ตัวเอง
ซื้อเองค่ะไม่สวยเท่าไหร่ซื้อให้
อ๋อ
เป็นการบอกว่า
คือการซื้อเพชรให้ตัวเองไม่ค่อยสวยค่ะมันต้องมีคนซื้อให้
เป็นการบอกว่าอยากได้แบบนี้
ไม่ ประเด็น
คนซื้อให้ต้องใหญ่กว่านี้ปะ
ประเด็นคือซื้อให้ตัวเองซะใหญ่เชียว
เออ
แล้วก็เหงื่อแตก
ไม่เขาอาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้เราไง
หรือว่าเราลองซื้อเล็กๆให้เขาจะได้รู้สึกแบบว่าเซอร์ไพรส์กว่าเดิม
เออ
คนเซอร์ไพรส์ได้เป็นผมนะเป็น
เออ
ทำไม
ไม่
น่าจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์
แต่ถือว่าพี่เต๋อก็ได้ reference แล้วนะว่าน้องเขาชอบแบบแนวนี้วิบวับแบบนี้
อยู่ๆก็เสยผมซะอย่างนั้น
เออ
แป๊บนึงผมมันวุ่นวายแล้วก็มือมากับผมตลอด
เออ
เป็นไงบ้างทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจออกงานคู่กันหลังจากที่ไม่ค่อยได้เห็น
ก็
ดูเราไม่ได้ออกงานคู่มานานมาก
ไม่ได้ออกงาน
ใช
แล้วค่ะ
คู่
่
ตั้งแต่
นานมาก
โควิดแล้วก็อะไร
ยังไงนะ
นาน
แบบหลายๆอย่างเลย
เออ
หลายปีครับ
อ่ะไม่ได้ออกเลยเนาะ
เออไม่ทรงตัวไม่อยู่อ่ะลูกหรือยังไง
มือทำไมมือต้องจับอย่างนั้นนะ
ยังไง
เขา
ยกขึ้นมา
ไม่ค่อยมีแรงยืนเลย
ก่อนหน้านี้เขาบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ต้องมีคนคอยพยุง
ต้องพิงนิดนึงต้องจับไว้หน่อยครับ
ค่ะ
จริงๆมีงานคู่ติดต่อมาเยอะ
พี่ว่าไงอยู่ก็ตามนั้นละค่ะ
อะไรครับ
จริงๆมีงานคู่ติดต่อ
งานคู่ติดต่อเยอะไหมคะ
ก็มีบ้างครับแต่ว่าจริงๆแล้วต่างคนจะมีงานด้วยกันเยอะมากครับก็จะหาจังหวะที่แบบตรงกันก็หนึ่งก็คือยากละแล้วก็
ของตัวเอง เออ
สองก็คือ ก็คือยากเลยกลับไปข้อแรก
แต่ก็เป็นคู่ที่
อ่ะแล้วพี่เต๋อ
อันไหนๆสองละสามเลยละกันนะสาม
ออกงาน
หายไปไหนมา
มีสาม
อืม
หายไปไหนมา
ในช่วงเวลาที่ไม่ได้ออกงาน
อ๋อก่อนหน้านี้ไปเข้าห้องน้ำมาครับ
ไม่ไปถึงหายจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
คือที่หายไปเมื่อกี้
ผมมี
ไปถ่ายเปรี้ยวปาก
อะค่ะ
เออ
อยู่
ก็คือไปหายเข้าน้ำ
<laughs> คือผม ช่วงนี้มีงานทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าอยู่บ้างครับก็คือไปถ่ายก็จะเป็นช่วงที่ทั้งอาทิตย์ก็จะไม่ค่อยว่างเลยครับ
เออ
ก็เขาเขียนบทให้หนูไง
ไป ใช่ครับไปหลายๆเดือน
ต้องเขียนบทให้หนูเล่นไง
อ๋อ
มีเขียนบทด้วย
อีกแล้วเหรอมันมือชกเขาอีกแล้วเหรอ
ครับ
มัดมือมาเลย
เออ
มัดไว้แล้วมัดไว้แน่นเลย
เขียนบทให้หนูเล่นไง
เอออันนี้ก็คือเป็นสาเหตุทำให้คู่เราไม่ค่อยได้รับงานคู่กันเยอะเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วคนจ้างก็ไม่จ้างมาด้วยค่ะ
ครับ <laughs>
ค่ะ สั้นๆเลยคือถ้ามีจ้างก็รับค่ะ
ถ้ามีก็รับ
ก็รับอ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับ รับแล้ว
รับค่ะอาจจะไม่ได้มีเราอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาลงรูปคู่บ่อยเขา
ครับ
เออ
อาจจะไม่รู้ว่าเรายังคบกันอยู่
จริงๆมันมีคนถามมะ
นะ
เพราะน้องใหม่ชอบไปทะเลคนเดียวนึกว่าเออไปพักใจ
อืม
ครับ
ไม่ได้ไปคนเดียวนะ
บางทีผมก็ไปด้วยแหละครับแต่ผมก็รับหน้าที่เป็นตากล้องไป
อ๋ออยู่หลังกล้อง
แต่เราเป็นคนถ่ายให้ทุกช็อตเลยรูปเลิก
เขาค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆนะ
อืม
แรกๆก็คือถ่ายไม่ได้เลยจนเขาท้ออะครับเราก็เลยแบบเหมือนแบบเอ้ยไม่ได้เราต้องทำให้ได้
เอา
มันเป็นสิ่งที่ต้องทำให้เขามีความสุขให้ได้
นี
อ่ะไม่งั้น
่
เป้าหมาย
ถ่ายยังไงให้เขาสวยเรามีมุมไหมว่ามุมเนี้ยใหม่ดาวิกา
เขาสวยทุกมุมนะจริงๆแล้ว
ซึ่ง
เออ
มันอยู่ที่ผมเองแหละบางทีผมถ่ายสั่นมั่งเบลอมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
เออ
คือเขาแบบกดไปมั่วๆยังไงก็สวยหมดเลย
ก็สวยหมดทุกมุมมันเนาะอะไรที่เป็น
กดไป
แปลก
เขา
มั่วๆก็สวย
กดแบบว่าอุ้ยสวยเอ้าสวยอ่ะลั่นสวยสวยหมด
เออ
เขาพูดอย่างนี้เพราะว่าเขาจะรีบไปทำอย่างอื่นไม่อยากถ่ายรูปให้แล้ว
อ๋อ อยู่แล้ว
ในหมายว่าความสัมพันธ์ระหว่างแบบ เวลาแฟนไปเที่ยวต่างแบบไปเที่ยวไหนเงี้ยผู้ชายจะรับหน้าที่เป็นตากล้อง
อ่า
ใช่เป็นอย่างนี้เยอะ
แล้วผู้หญิงจะแบบขออีกหน่อยได้ไหมยังไม่ได้
แก้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนั้นหน่อยเออ
ยังไม่ได้แก้หน่อย ผู้ชายจะมีความแบบ
แชร์แชร์แชร์รัวๆไป
ได้
ใช่ประมาณนั้น
ต้องได้สักอัน
อ่ะ
ก็เป็นคู่หนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
แล้วยังใหม่กี่ช็อตกี่รูป
อ่ะแล้วใหม่คอมเมนต์เรื่องการฝีมือการถ่ายพี่เต๋อเป็นยังไง
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะจะเป็นคนอันนี้ต้องให้เครดิตมากๆเพราะว่าตั้ง เขาไปซื้อกล้องมาใหม่เลยเพื่อที่จะถ่ายใหม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่แบบ
โอ้
ครับ
ไม่เคยถ่ายรูปเลยอะค่ะ
แล้วพอพี่
แล้ว
แล้วพอพี่เต๋อพอซื้อกล้องมาก็ยังถ่ายไม่ได้อยู่ดีค่ะ
<laughs> เหมือนจะดีแล้วนะ
ครับ
แต่ก็พยายามความพยายามปุ๊บมันก็ชนะใจเราไปแล้วไง
อ่าโอเค
แล้วเวลาพี่เต๋อบอกว่าสวยสวยสวยน้องใหม่ว่าไงคะหยุดเลยไหมลูก
สวยได้อีก
เออ
กี่รูปกี่รูปครั้งแรกกี่รูป
สวยได้อีก ไม่อยากพูดเลยค่ะ
โอ้โหเกิน200อ่ะ
เขาลงกี่รูป
แล้วเขาลงรูปเดียว ถ่ายประมาณ200เขาหลับตาปือไปแล้วประมาณ 150 ซึ่งนี่คือเรื่องจริงด้วยนะ
เออ เออ
เออ
เขาจะเข้าตาปือตา
ไม่เรา snap ไวไปหรือเปล่าพี่เต๋อ
จังหวะ ใช่ผมความผิดผมกดจังหวะไม่ดี
ไม่รู้ทำไมถ่ายรูป100รูป99รูปคือหลับตา
เออ เออเออ
มีคนเป็นมาวะ
ใช่
เคยทะเลาะกันเรื่องนี้ไหมกับการถ่ายรูปแล้วไม่ได้ดั่งใจน้องใหม่สักทีอย่างเงี้ย
โอ้โห
แรกๆมีนะแรกๆงอนๆกันแรกๆ
เออ
นั่งมองวันอาทิตย์ตกคนเดียวเลยอะ
หรอ
คือมันกดดันมากเพราะว่า
อุ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันไม่มีเก็บไว้งานหน้า
ได้แล้วเขาเขียนแล้วแต่จั่วหัวขึ้นแล้วพาดหัวเรียบร้อย
อ่ะมันมีงานหน้าแล้วเหรอพี่เก้า
ยังไม่มี
ยัง
แสดงว่าพี่เต๋อเองก็ท้อใจในช่วงแรก
เพื่อมีในอนาคต
อะไรนะครับ
ท้อใจเหมือนกันในช่วงแรก
อุ้ยเขาดึงดราม่าเลยอย่าไปดราม่าอย่าไปดราม่า
มันยากนะ
อย่าไปดราม่า
รู้เลยนะคะว่าคู่เราเนี่ยใครบงการเนี่ย
จริงๆ
อ่ะพี่เต๋อถามถึงอนาคตเรากลัวหรือเราเกรง
รู้ได้ไงอ่ะ ครับ ทั้งไม่กลัวและไม่เกรงครับแต่ว่าผมทำด้วยความรัก
แต่เราเกรงอยู่นะตอนเนี้ย
ผมทำด้วยความรักครับแต่เท้าจิกอยู่นะ
อย่างช่วงเวลาที่เขามีดราม่าที่ผ่านมาพี่เต๋อให้กำลังใจยังไงบ้าง
ก็ผมก็จะเป็นกำลังใจให้ก็คือเหมือนว่าเวลาเขามีอะไรเขาก็จะปรึกษาแต่โดยหลักๆแล้วผมก็จะเป็นคนรับฟังมากกว่าครับเขาก็จะแบบเหมือนแบบมีอะไรเขาก็จะระบายเหมือนแบบบางครั้งเขาก็ไม่รู้จะไปพูดไปเล่ากับใครครับก็ได้แค่คนในครอบครัวพี่ก้าวแล้วก็ผมอะไรเงี้ยทุกคนก็จะอยู่แบบเหมือนอยู่รอบๆตัวเขา
ค่ะพี่เต๋อเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆ
พี่เต๋อเองก็จะ ส่งดอกไม้ส่งลูกโป่งให้ตลอดใช่ไหม
ก็ส่งให้บ่อยครับแรกๆจะส่งเวลาทำอะไรผิดผมนะ <laughs> ดอกไม้เนี่ยแต่หลังๆก็เป็นโอกาสบางทีที่เขารู้สึกอ่อนแออะไรเงี้ยเขากลับมาก็เจอดอกไม้เขาก็จะ happy boost อารมณ์เขาขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็เลยจะพยายาม
อย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาดราม่ามันเยอะเขามีร้องไห้ให้เราเห็นไหมหรือว่ายังไง
ฝั่งนี้ก็ดราม่าเลยฝั่งนี้ entertain หน่อยสิ
ฮะ
entertain หน่อย
ให้ฝั่งนู้นหน่อยไงฝั่งนี้ entertain เออ
ไม่ ไม่ฝั่งนู้นนะเขาอยู่หัวหินอยู่ฝั่งเนี้ยคือกลับมาแล้วอะ
เออเออ
ฝั่งนู้นยังเป็นเรื่องถ่ายรูปอยู่
ยังไม่จบเพราะถ่ายรูปเก่ง
ยังไม่จบไม่จบ
จริงๆเขามีร้องไห้เราไหมพี่เต๋อ
เขาก็มีนะครับก็มีช่วงเวลาที่เขาอ่อนแอแต่เขาจะไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอให้แบบให้คนอื่นเห็นเขาจะพยายามเก็บคือเขาไม่อยากจะให้คนอื่นรู้สึก down ไปกับเขาอะครับเขาก็จะเหมือนว่าเก็บมาคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าบางครั้งเวลาเขาอยู่คนเดียวหรืออยู่กับคนที่เขาแบบ
เออ
สนิทสนิทเราก็จะมีบ้าง
เขาเคยเห็นน้องแบบเวอร์ชันโมโหไหมเต๋อน้องเวอร์ชันแบบฉุนเฉียว
โมโหเราเหรอ
ไม่หรอ
เออเคยเห็นไหม
อุ้ยเขาไม่ได้ entertain นี่หว่า
เห็นไหมเห็นไหม
<laughs> เอาเถอะเอายังไงอ่ะบีบไม่ถูกอ่ะเนี่ย
มันจะลากเข้ามาสู่เรื่องของผมยังไงก็ไม่รู้ไม่ใช่
เออ
เออเคยเห็นไหมแบบมุมเวลาแบบน้องเจอกระแสอะไรแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาอึดอัดหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ เขาไม่ค่อยโมโหนะครับเขาจะไปเวแบบเหมือนแบบ
อืม
ทำไม
เออรู้สึกว่าเออทำไมรู้สึกเสียใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ทำไม ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเกิดขึ้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น feel แบบ
ครับ
เออ
นั้นมากกว่าแล้วก็จะถามจะคุยตลอดอะไรเงี้ยแต่จะไม่แบบ
เออ
โกรธเขวี้ยงของอะไรเงี้ยไม่มีค่ะแต่จะเป็นแบบ
เออ เออ
feel คือส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดในชีวิตสิ่งแรกที่ใหม่จะโทษเลยคือใหม่จะโทษตัวเอง
เจ้าเรื่องของคือละคร
อืม
ใหม่จะไม่ค่อยโทษคนนั้นโทษคนนี้อะไรเงี้ยใหม่จะโทษตัวเองก่อนแล้วก็เหมือน
อ๋อ
อืม
มันก็เลยแย่ค่ะเพราะว่าเราก็จะ
อืม
pressure ตัวเองหนักมากๆแล้วก็ขอแค่มีที่ระบายว่าแบบว่ามีความเครียดอะไรใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไม่ดี
เออ คนรับฟัง
อืม
เรื่องดีเราก็ระบายให้เขาฟังแล้วก็แบบพูดคุยกับเขาอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้มีแค่เรื่องดราม่าอย่างเดียว
อ่า เออ เออ <laughs>
ใช่
อยาก
แต่พอน้องใหม่โพสต์อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันก็เลยกลายเป็นข่าวเรื่องความสัมพันธ์คู่เราอะไรอย่างเงี้ยจนเป็นเรื่องเป็นราว
งานเข้าพี่เต๋องานเข้าพี่เต๋อ
อ๋อหมดใจ
งาน
เยอะเหมือน
อ่ะหมด
เข้า
กันเออ
ใจ
อืม
ผมคือผมไม่รู้เรื่องเลยว่าฮะ
เออ
รู้มีเพื่อนมาถามว่าเฮ้ยง้อยังฮะ
<laughs>
ง้ออะไรผมก็งงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังเราก็รู้อ๋อโอเคแต่ว่ามันเป็นเรื่องในด้านอื่น
เออ เออ
แล้วตอนน้องน้องโพสต์เต๋อก็ถามน้องใช่ไหมว่า
ไม่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูโพสอะไรค่ะเขาไม่เล่น
แต่ตอน
เออ
IG มาเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
คือผมก็ไม่ได้ดูไม่ค่อยได้ตามโซเชียลมากเลยครับแล้วพอ
เออ
ไม่รู้เลยค่ะว่าหนูโพสอะไร
คนถามผมก็เลยงงๆนิดนึง
ถ้าเข้าไอจีเป็นหรือเปล่า
เออ
ยังเข้าไอจีเป็นหรือเปล่า
โหเก่งนะ
เข้าไอจีเป็นเข้าไอจีก็กด
ไม่รู้ เอาจริงนะถ้าหนูโพสไป2 เดือนอย่างเงี้ยพี่เต๋อก็เพิ่งยังไม่รู้หรอกค่ะว่าหนูโพสอะไร
เออ หรอเออคือเราไม่ได้ตามโซเชียลน้องแบบคอยดูว่าน้องเคลื่อนไหวอะไรยังไงอย่างงี้ใช่ไหม
โนพี่เต๋อเขาอยู่ในโลกความเป็นจริงอ่ะเขาไม่ค่อยอยู่ในโซเชียลเท่าไหร่
เออผมไม่ค่อยได้เข้า
เออ
ซึ่งหนูว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะเพราะเหมือนแบบหนูก็อยากทำได้แบบพี่บ้างเหมือนกันที่แบบว่าแบบครับ
เออ เออ เออ
ที่แบบเหมือนแบบไม่ต้องแบบเสพโซเชียลเยอะดูเยอะอะไรเงี้ยแล้วผลสุดท้ายมัน toxic แล้วมันเครียดอย่างเงี้ย
อืม
เออ
แต่อย่างเงี้ยพี่เขา happy เขามีความสุขมากแล้วเขาก็แบบไม่ต้องเสพอะไรเยอะอย่างเงี้ยดูในสิ่งที่ตัวเองชอบดูบาส
อืมอืม
ครับ
ดูอะไรไปอะไรเงี้ย
ดูบาสเอาเวลาไปฝึกถ่ายรูป
เออให้น้องเขาดีกว่ายังไม่จบมาถ่ายรูปนะ
ใช่ครับต้อง ฝึกต้องมือวางยังไง
แสดงเหมือนเรื่องถ่ายรูปมันจะเป็นปมในใจเรา
อันนี้หนักมากอันนี้พยายามสู้กับมันมาหลาย
หนักเลย
เรามีอะไรอยากจะบอกไหมล่ะ
ปีอยู่
จากใจผู้ชาย
บอกกับนางแบบของเราว่า
นะ
หลังจากนี้ไปยังไงบ้าง
จ้างช่างภาพเถอะ
เออ
อาจจะดีกว่า
เออ
อาจจะเหมาะกว่า
แก้ปัญหากับคู่เหมือนคู่อื่นนะเขาว่าจ้างช่างภาพให้แฟนไปเลยจบ
เออจริงๆผมว่าอันนั้นก็อาจจะดีต่อ
อุ้ยอันนี้ก็ดีนะคะพี่เต๋ออันนี้ดีมากนะคะ
อืม
เออเนาะ
เออ
จ้างเลยค่ะ
ตัดปัญหาเนาะ
ใช่ใช้เงินแก้ไขปัญหา
อาจจะดีอาจจะดีกว่า
ดีค่ะดีค่ะขอบคุณ
เออ
จะเก็บไว้พิจารณาครับ
มากค่ะ
เปิดทางให้เหรอ
ขอบคุณมากเปิดทางให้หนู
จะรับไว้พิจารณา
โอนมา
หึโอ้ย
พี่เป็นช่างภาพเหรอคะ
ไม่โอนโอนค่าชง อ่ะหมดยัง
อันนี้ว่าคือมีข่าวจะสรุปว่าจะประกาศข่าวดีเลยว่าจะยังไง
เออข่าวดีเมื่อกี้ที่น้องใหม่
ประกาศอะไรนะฮะ
สยบไงสยบทวิตเตอร์ที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเรา
บอก
คุกเข่าเร็ว moment เนี้ยแหละ
เลิกกัน
เออ
ไง
ไม่ไม่
กล้อง
ครับ
ไม่เราเป็นผู้หญิงเราให้เขาพูดเอง
เยอะนะ
วันนี้พี่เต๋อออกงานเราพูดมาหลายรอบแล้วพี่เต๋อต้องพูดบ้าง
เออ
โอเคผมจะพูดละ
พูดเลย พูดเลย
มีคำถามค่ะมีคำถาม
นี่
นักข่าวถามว่าเราจะแต่งงาน
คือ
แต่งเมื่อไหร่
กับข่าวดีอะไรอย่างนี้
ผม จะมีข่าวดีเมื่อไหร่ ติดตามที่ดาวิกา Channel นะฮะ
ว้าย
เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ดาวิกา Channel
อ่ะแม่เชียร์นะแม่ทุนหัวเขาปรบมือโอเคแล้วนะ
เข้าไปดูครับ
อย่างนี้ดาวิกาต้องสวยทุกวันไหมถ้าพี่เต๋อจะมาโปรยขนาดนี้
เขาสวยทุกวันอยู่แล้ว
โอ้ย
จริงๆ
พี่เต๋อกระเป๋าตุงๆใส่อะไรมาไหมฮะกระเป๋าสูทตุงๆอ๋อไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีอะไร
พูดเลยนะคะ
แห้งเลย
กะให้เอาแหวนมา
อาใหม่รู้สึกไงบ้างเราต้องสวยทุกวันไหมถ้ามันจะต้องมี moment นั้นเกิดขึ้น เราต้องคิดเผื่อไว้ไหม
โหหนูต้องสวยอีกหลายปีเลยนะคะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
หนูต้องเป็นปีเลยนะสวยทุกวันไม่ไหวอ่ะ
คือ พี่เต๋อเขากล่าวว่าให้เราตั้งหลักไม่ได้หรือเปล่า
โอ้โห
แบบ feel แบบว่ามาเซอร์ไพรส์ไงเขาต้องให้เรารู้ตัว
บอกก่อนได้ไหมอ่ะ
เขาไม่
เอออ่ะ
บอกก่อนใช่อ๋อเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ดิ
โอ้ย
ไม่เห็นนะ
แล้วเล่นเองก็กดดันเหมือนกันเมื่อกี้เหวอจริงเหรอ
จริงเหรอ
เอามาตรการใหม่
ดาวิกา
น้ำตามาแล้ว
ร้องไห้เลยไม่คิดว่าเพื่อนจะมาอยู่เยอะขนาดนี้
สักขีพยานเยอะ
ยังครับยัง
เยอะมากเลยอ่ะ
ใกล้ยังใกล้ยังพี่เต๋อ
ไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้ไปเรื่อยๆก่อน
หมายถึงว่า
<laughs> หมายถึงว่า
ให้เราถามไปเรื่อยๆก่อน
ตอนนี้ก็ทำงานทำอะไรไปก่อนครับเรื่อยๆ
อ่า
ยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้
ยังไม่ได้แบบรีบมากครับ
แต่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน part ของความพร้อมไหมฮะสำหรับเรา ในวัยนี้ช่วงนี้
ก็จริงๆถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ค่อนข้างมีความพร้อมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังมีอะไรที่อยากทำกันอยู่ทั้ง
อ่า เออ
เดี๋ยวนะโฟกัส
คู่ครับ
ใช่ใช่
ไหนพร้อม
ใช่
นั่นไหนใครแบบมาคิวกัน
ค่อยๆแยบอ่ะ
ค่อยๆแย้มค่อยๆแย้มโอเค
<laughs>